เอาละฮะ เราจะมาต่อกันเลยนะ หลังจากที่จบของอาจารย์อาชิกาวะเสร็จแล้ว จริงๆคือ แบงค์เนี่ยอยากไปช่วย อะไรนะ อยากไปช่วยน้องยูนะเลย แต่ว่ามันอยู่ไกลมากเลยอะดูดิ อยู่แบบนู่นนะ อยู่แบบ เนี่ย ช่างตีเหล็กเฉลยศึก อยู่ค่อนข้างไกล ก็เลย ตรงนี้มันเป็นทางผ่านพอดี เดี๋ยวผ่านเรื่องราวของท่านมาซาโกะก่อน แล้วเราค่อยเดินต่อไปเรื่อยๆแล้วกัน ไม่น่านานมั้ง โอเค อยู่ข้างบนหรือเปล่า มันมีตำหนักอยู่ข้างบนอะ เป็นไปได้ เก็บไผ่อุ๊ยอ๋อคฤหาสน์อาดาจิ เราต้องเตรียมพร้อมรับการโจมตีไหม
足立家の親方、
คฤหาสน์ของตระกูลอาดาจิท่านหญิงมาสโกะน่าจะอยู่ที่นี่
政子殿がおるはず。
เหมือนว่าท่านหญิงมาสโกะน่าจะ อาจารย์อาชิกาวะแนะนำมาใช่ไหม ว่าแบบเป็นนักรบที่เก่งมาก ถ้าท่านยังมีชีวิตอยู่ก็ให้
政子殿、足立家のご一族、誰かおりませぬか。
ท่านมาสโกะนักรบตระกูลอาดาจิ มีใครอยู่บ้าง เงียบกริบ มีใครอยู่ไหมเนี่ย
何者かが押し入ったか。
มีคนบุกรุกเข้ามาข้างใน
犯人を突き止めねば。
ข้าต้องรู้ให้ได้ว่าเป็นฝีมือใคร สำรวจ
なぎなた、
ง้าวนางินาตะ
足立家の女のものだな。
อาวุธของสตรีตระกูลอาดาจิ
家族を守ろうとしたのか。
พวกนางสู้เพื่อป้องกันตระกูล อ๋อ เป็นตระกูลของสตรีฮะ
窓から子供を
พวกเขาพยายามหลบหนี
逃がそうとしたようだ。
ส่งตัวเด็กออกทางหน้าต่าง สำรวจให้ทั่ว มีตรงไหนอีกไหม ข้างนอกไม่มีแล้ว ตำหนักใน สำรวจเรือนต้อนรับ โอเค แค่นี้ อุ้ยเชี่ยอะไร รออยู่เหรอ ฮะ โอ้โห แรงจังอะ สองที่ตายเลย นี่ไง เห็นเงาด้วย โอ้โห ตอนแรกเราไม่เห็น หลบมา
政子殿はどこだ。
เรียบร้อย ท่านหญิงมาสโกะอยู่ไหน มา ดับ
答えぬか。
มา มา ยังไงล่ะ ข้าไม่พลาดอีกรอบหรอกนะ
何者どもは。
พวกมันเป็นใครกัน เราใช้กระบวนโจมตีโล่นี่หว่า ข้างใน พวกมันพักอยู่ตรงนี้เลยเหรอ บ้าเอ้ย ค้นหามือสังหาร ฮึบ มีร่องรอย ข้างใน หนังสัตว์ โอเค เอ๊ะ ข้างนอกเหรอ ตรวจสอบเหรอ ฮัลโหล
猛虎ではないが
ไม่ใช่พวกมองโก
野盗でもない。
และก็ไม่ใช่พวกโจร
正体を調べるか。
ต้องสืบให้รู้ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่
生き延びた者は馬で逃げたのかもな。
หากมีผู้รอดชีวิตพวกเขาอาจควบม้าหนีไปต้องไปดูที่คอกม้าเสียหน่อย
馬屋を調べよう。
ข้าจะช่วยเจ้าเอง อ้าว ตายแล้วเหรอ สำรวจคอกม้า คอกม้าอยู่ตรงไหนวะ โอเค ตรงนู้น คอกม้าเหรอ
馬屋は空だ。
คอกม้าว่างเปล่า
誰かが奪ったか。
มีคนพาม้าไป โอเค มีรอยเท้าคน
蹄の跡、
รอยกีบม้า
逃げた者がいたのか。
มีคนหนีออกจากคฤหาสน์ทิ้งร่องรอยไว้เป็นทาง
追ってみよう。
เราต้องตามไปฮะ ออกขวาไปตรงนี้
足跡、
รอยเท้าแล้วก็มีรอยธนูด้วย
追っ手がいたようだ。
คนขี่ม้าถูกไล่ตาม กลับไปที่รอยเท้า เอ้า โอเคแล้วยังไง อ๋อ ตรงนู้น บ้า ร่องรอย ตรงนี้เหรอ อ๋อ ตรงนู้นเห็นแล้ว ต้นไผ่ เก็บต้นไผ่ก่อน โอเค อยู่ตรงนี้นะ สีเหลืองนี่มันสวยจริงๆเลย
弓兵に狙われたのか。
มีพลธนูไล่ตาม
この乗り手、
คนขี่ม้า ฝีมือฉกาจรู้วิธีหลอกล่อให้ยิงพลาด
巧みに矢を避けておる。
มีม้าอยู่ข้างหน้าฮะ เห็นอยู่ไกลๆ แล้วก็ ตรงนี้คือ อะไรอะ
馬のむくろ。
ศพม้าฮะ
これは足立家の馬だな。
ม้าตัวนี้เป็นของตระกูลอาราจิ เฮ้ย ตระกูลอาราจิ อาราจินี่คือตระกูลของคนที่เราส่งไปสู้กับหัวหน้ามองโกหรือเปล่า ชื่อคุณจำไม่ได้
死んで数日。
ตายมาหลายวันแล้ว เอ้ย ชิบหาย
政子殿、
ท่านหญิงมาสโกะข้าเอง
私です。
お主は酒井家の
จินซาไค ขนลุกเลยชิบหาย
菰田の生き残りはおらぬと聞いていたが、
ได้ยินว่าไม่มีซามูไรรอดจากคาโมดะแม้แต่คนเดียว
夫は？
สามีข้าเล่า จริงด้วย
武名に恥じぬ見事なお働きでしたが、
ท่านดาจิ สิ้นชีพ เยี่ยงนักรบขอรับ
討ち死によ。
คณะปกป้องบ้านเมืองของเรา
さようか。
บ้านของเรา
なぜここへ？
ท่านมาด้วยเหตุใด
叔父上が囚われの身で
ข่านชาวมองโกคุมตัวท่านชิมุระไว้
手を結びましょう。
หากตระกูลของท่านร่วมมือกับข้า
私は叔父上を、
เราอาจช่วยท่านลุงของข้าได้
そちらは仇を。
และแก้แค้นให้คนของท่านได้
足立家はも
ตระกูลอาดาจิ
う終わりだ。
สิ้นแล้ว
対馬の者が
ถูกฆ่าล้างบาง
手にかけおった。
โดยคนชาติเรา บ้าเอ้ย ไอ้พวกทรยศ
己を守る侍をなぜ。
ยายต้องฆ่าผู้ที่สาบานจะปกป้องพวกมันด้วย
それはこれから突き止める。
ข้าตั้งใจจะสืบให้รู้
助太刀いたす。
ข้าจะไปกับท่านด้วย
いらぬ。我らの争いに
อย่าใส่ใจเรื่องของข้าเสียจนต้อง
余計な首を突っ込むな。
พระจากงานของท่านเลย
対馬の武家は相見たがい。
ข้าย่อมต้องใส่ใจเรื่องของครอบครัวของซามูไร
私も
ข้ารู้สึกดีถึงการเหลือรอดเป็นคนสุดท้ายของตระกูล
残された者の痛みは知っております。
お主まで死んでは申し訳が立たぬ。
หากท่านตายไป ข้ารับผิดชอบไม่ได้นะ
死にませぬ。
ไม่จำเป็นหรอกขอรับ
ついてこい。
เช่นนั้นก็มากับข้า หุย คนเหลือรอดสุดท้ายของตระกูลทั้งคู่ฮะ เรื่องราวของท่านหญิงมาซาโกะจริง เป็นเมียของคนที่ส่งไปสู้กับโคตุนขานฮะ ในตอนแรกสุดเลย แล้วก็โดนสาดน้ำมันเผาแล้วก็ฆ่าคนนั้นนะ โอเค ไป ตามมาซาโกะไป
親方に賊がおりました。
ข้าสู้กับกลุ่มบุรุษที่เขาได้ของท่านพวกมันรอคอยเพื่อสานต่องานให้ลุล่วง
生き残りを探しておったのであろうな。夫が息子らと
ในคืนที่สามีกับบุตรชายข้าออกไปเผชิญหน้ากับทัพมองโก
菰田へ出立した夜のこと、刺客どもが来たのだ。
มีกลุ่มมือสังหารบุกมาที่บ้านเรา
子供や孫らを姉に隠し、
พี่สาวข้าพาเด็กๆหนีไป
二人の息子の嫁らと共に戦ったのだが、
ส่วนข้ารั้งอยู่กับพวกลูกสะใภ้เพื่อต่อสู้กับผู้รุกราน
多勢に無勢。
พวกมันมีมากกว่าเรา
私だけが生き延びた。
สุดท้ายก็เหลือข้าเพียงคนเดียว
さながら菰田の戦。
เฉกเช่นชะตากรรมของข้าที่โคมาดะ
私の戦は
เรื่องข้า
終わっておらぬ。
มิได้จบเพียงเท่านั้น
皆をここに埋めた。
ข้าฝังพวกเขาไว้ที่นี่เคียงข้างสมาชิกตระกูลคนอื่นๆ
一族の眠る場所だ。
โอ้โห หลุมศพ รำลึกถึงผู้วายชน
必死に助けようとしたが、皆死角から逃げきれず道端で
ข้าพยายามปกป้องพวกเขา แต่มือสังหารไล่ตามทันระหว่างทาง
切り殺された。
ฆ่าพวกเราตายหมด
姉も
พี่สาวข้าหลานข้าไม่เว้นแม้แต่นัตสึ
孫すらも
นางเพิ่งเกิดแท้ๆ
赤子もいたのだ。
เด็กน้อยด้วยเหรอ
まだ生まれたばかりの。
母と子と、
ข้าทำได้เพียงฝังร่างทารกน้อยไว้ข้างแม่ของเขา
私がこの手で埋めたのだ。
あるまじきことです。
เรื่องพันนี้ไม่ควรเกิดขึ้น
姉も
ที่จริงพี่สาวข้าควรถูกฝังเคียงข้างสามีนางที่ทางเหนือ
亡き夫と共に眠りたいはず。北の地で。
แต่อย่างน้อยนางก็ได้อยู่กับครอบครัว
なれど今は足立の墓に。
ตามไปต่อฮะ ขี่ม้าไหมฮะ โอเค ขี่ม้านะ ไปเลยครับ
来い。これから黄金寺に向かう。
มาเถอะมุ่งหน้าไปที่วัดทองคำกัน ไปที่วัด ตรงนี้เหรอ
お一人残されるとは。
ข้าเสียใจที่ท่านต้องเผชิญเรื่องเพียงลำพัง
一人ではない。
หาใช่ลำพัง พวกฆาตกรยังมีชีวิตอยู่
刺客が生きておる。
พวกมันสมควรตาย
報いを受けさせましょう。
พวกมันต้องชดใช้อย่างสาสม
奴らがのうのうと生きておるなど、
หากปล่อยฆาตกรลอยนวลไป
一族の恥。
ข้าคงอับอายไปชั่วชีวิต
御目の咎ではない。
อย่าได้โทษตัวเองเลยแต่ข้ามีหน้าที่เพื่อลงทัณฑ์พวกมัน
この手で成敗せねば顔向けできぬわ。
ไป การเลือกคำตอบนี่มีผลต่อเนื้อเรื่องไหมเนี่ย ทำไมมันดูคุ้นๆอย่างว่าทางเดินขึ้นอย่างเงี้ย มันคงเหมือนกันทุกเกมอะนะ เฮ้ยมีไผ่ ขอเก็บไผ่ก่อนนะครับป้า อุ๊ย คัตซีน เก็บไม่ได้
お主一人で
เจ้าเข้าไปคนเดียวนะ
行ってくれ。宗玄という僧を探し、
ตามหานักบวชนามว่า
足立家の顛末を伝えてほし
โซเงน แล้วแจ้งข่าวเรื่องชะตากรรมของตระกูลอาราจิเกะเขา
どういうおつもりですか。
ท่านวางแผนอะไรไว้ท่านหญิงมาสโกะ
い。やもめの頼みは聞け。
ตามใจแม่ม่ายผู้โศกเศร้าหน่อยเถอะพอคุยกับท่านโซเงนเสร็จแล้วก็ไปพบช่างทำเกราะ
宗玄と話したら甲冑師を見つけ、修繕を頼んだ鎧がある。
นางซ่อมของให้ข้า
お主にくれてやる。
ข้าอยากให้เจ้ารับมันไว้
かたじけない。
ข้าจะทำตาม
私は寺の裏口で待っておる。
ขอบคุณครับ ข้าจะไปรอที่อีกฟากของวัดนะ โอเค โอเค คือของรางวัลของภารกิจนี้ก็คือ เราจะได้เกราะฮะ เกราะประจำตระกูลซามูไร ซึ่งเกราะเราตอนนี้มันห่วยแตกมาก มีคนอยู่เยอะจัง
酒井様、
ท่านทาไก
お達者のようで。
นับเป็นเกียรตินัก
せいで故郷はめちゃくちゃになりました。
มองหา
ですが抗い続けてみせます。
โซเกน คนนี้เปล่า
住職殿か。
その実は下男と何ら変わりませんよ。
เจ้าดูแลที่นี่หรือ อาตมาถือตนเป็นเหมือนผู้รับใช้มากกว่า
私は純心と申します。
โปรดเรียกอาตมาว่าจุนชินเถิดอารามนี้อาตมาคอยดูแลเป็นแหล่งพักพิงของชาวเรา
この寺が民の助けになればと。
広めておこう。
寺まで赴けない者は
ข้ากระจายข่าวออกไป หากใครเดินทางไม่ไหวก็ยังมีค่ายตั้งอยู่นะ
有明の野営へ。少ないですが食べ物も備えました。
แถวแถวอาริอาเกะ ซึ่งอาตมาคอยส่งอาหารไปเท่าที่พระบอแบ่งปันได้
ありがたい。時に僧を探しておった
ข้าตามหาพระที่ชื่อว่าโซเกน
宗玄という名だ。
境内を掃いておるはずです。
อาตมาว่าเขาน่าจะกำลังกวาดลานวัดอยู่
かたじけない。
โอเค
民を頼むぞ。
ขอบคุณจุนชิน รักษาความดีเจ้าไว้ เอ้ย ต้นไผ่ ขอนะครับ อัปเกรดธนูสั้นได้แล้ว ฮึบฮึบ ทำไมดูมีคนเสียงคนโวยวายวะ ตาม นี่ไง ช่างทำเกราะ
政子殿の使いだ。
ท่านหญิงมาสโกะส่งข้ามาเห็นว่าเจ้ากำลังซ่อมแซมสิ่งที่ท่านหญิงต้องการให้
お主が足立家の鎧を直しておると聞いた。
さようです。
ข้าไว้ ชุดเกราะชุดนั้นเป็นหนึ่งในชุดที่ดีที่สุดที่ข้าเคยซ่อมบำรุงทีเดียว
誠に素晴らしい鎧でございました。取ってまいります。
เดี๋ยวข้าหยิบให้นะ เรียบร้อย ชุดเกราะประจำตระกูลซามูไร ชุดเกราะอันแข็งแกร่งที่ครั้งหนึ่งอยู่ในการครอบครองของลูกชายของท่านหญิง มาซาโกะ
よくお似合いでございますよ。
ชุดเกราะเหมาะกับนายท่านยิ่ง
島に二つとないものです。
งานระดับนี้ยากที่จะหาที่ทัดเทียมมันจะต้องรับใช้นายท่านได้แน่ทว่า
大事になさってください。もしもお気に召さないことがあれば、いつでも直しましょう。
หากมีจุดใดที่ท่านไม่พอใจก็พร้อมที่จะปรับแต่งท่านเสมอ
その際は素材をお持ちください。
助かった。
โอเค เปลี่ยนแล้ว แต่ไม่ชอบสีเลยอะ
陰ながらご武運をお祈りして。
หลวงพี่อยู่ทางไหนวะ ลมพัดไปข้างหลัง โอเค ผิดทาง หลวงพี่ หลวงพี่ท่านอยู่ไหน
何者かって噂。
อ๋อ นี่ไงเจอแล้วอึ๊บ
国と郊外を下したやつ。
หลวงพี่ครับ หลวงพี่ โอ้ยเหยียบหัว หลวงพี่ครับ
宗玄か。
さようで。
โซเกนใช่ไหม ใช่แล้ว
酒井と申す。
ข้ามีนามว่าซาไค
お侍、
ซามูไรที่ยัง
何用で。
มีชีวิต
政子殿から言づてだ。
หรือนี่ ข้ามีสารจากท่านหญิงมาซาโกะ
足立家の親方が襲われて、
ตระกูลอานาจิถูกโจมตี
他の者は死んだと。
เหลือท่านหญิงเพียงผู้เดียว
蒙古が。
โดยทัพมองโก
いや、
เปล่า โดยกลุ่มคนผู้ทรยศ
裏切りだそうだ。
คนชาติเรา
おいたわしや。
เลวร้ายยิ่งนัก
戦
มีผู้คนสงสัยผ่านมาวัดบ้างหรือไม่
支度をした奴らが寺に来なかった。
เช่นกลุ่มคนมีอาวุธครบมือ
そのような覚え。
เท่าที่ข้าเห็นนั้นไม่มีเลย
務めに忙しくしておりますよ。
แต่ข้ามีหน้าที่ที่ต้องทำอยู่ตลอดเวลา
政子様ならば喜んでこの寺にかくまいましょ
โปรดบอกท่านหญิงมาสโกะว่าที่นี่พร้อมให้ท่านหญิงใช้หลบภัย ทำไมต้องมาบอกหลวงพ่อ
手間を取らせたな。
う。めっそうもない。
ด้วยวะ ต้องมีอะไรแน่เลย หรือว่าเป็นคนในตระกูลหรือยังไง เป็นพระประจำตระกูลเหรอ ตรงนั้นเป็นซ่อมธนูฮะ เรามีไผ่แล้วนะ น่าจะได้ โอเค
弓の修繕をいたしましょうか。
ธนูสั้น จัดไป เรียบร้อย ซื้อเหรอ ใช้เงินเท่าไหร่อ่ะ ซื้อก็ซื้อ อึ๊บ
天下無双の弓ですよ。
โอเค
また頼むぞ。
Thank you ไปคุยกับท่านหญิง ท่านหญิงอยู่ไหนจ๊ะ
少しでも。
ลมพัดไปทางไหนเนี่ย
酒井様、
ชุดดีขึ้น
ご無事で。
มีคนทักเรา
聞いた？
ไม่มี quest ย่อยแล้วนะแถวนี้
自分で両目を潰したんだって。
โอ้มีช่างตีเหล็กอยู่ตรงนู้น
警察で。
ให้เขา
刀鍛冶をお探しですか。
ให้เขาตีดาบให้ได้ไหม
酒井家に伝わる宝刀、
คาตานะแห่งตระกูลซาไค
素晴らしい一品です。
สาตาวุธชั้นเลิศ
見ただけでわかるのか。
เจ้ามองดูก็รู้หรือ
私には刀の顔がわかるのです。人と同じくそれぞれ違うのですよ、酒井様。
สำหรับข้าแล้ว ดาบทุกเล่มล้วนมีอัตลักษณ์ ไม่ต่างจากคนเลย
素材をお持ちくだされば、
นำวัตถุดิบที่จำเป็นมาให้ครบข้าจะเสริมอานุภาพของดาบชั้นเลิศนี้ให้เป็นสีแก่ตัวข้าเอง
喜んでその宝刀を鍛えて差し上げましょう。
เรามีอยู่แล้วนะ ตัวนี้นะฮะ มีครบแล้วไป
鋭さと切れ味が増しました。
พลังโจมตีครึ่งหนึ่งและ50โอเค
酒井様、
โอเคเหลืออีกไกล
十分な素材をお持ちください。
โอเค
その太刀が
แล้วเจอกันครับ
錆を知りません。
ท่านหญิงมาสโกะ ตรงนี้เป็นลานศพคนนะ อยู่นู่น โอเค
鎧は得たな。
ชุดเดียวกันเลยเจ้าได้ชุดเกราะมาแล้ว
良い具合です。
สวมได้พอดี
それは私の長男、
มันเป็นของลูกชายคนโตข้า
重里のもの。
ชิเงะซาโตะ
かたじけない。
เป็นเกียรติแก่ข้านัก
そうと話しました。
ขอข้าคุยกับพระแล้ว
何と言っておった。
เซนเกนว่าอย่างไรขอเสนอให้ท่านหลบภัยในวัด
喜んで寺でかくまうと。
そうして居所を敵に漏らすわけ。
แสดงว่ามือสังหารล้างตระกูลข้ารู้ว่าข้าอยู่ที่ไหน
ついてこい。
เราต้องไปกันแล้ว อะไรวะ แสดงว่ามือสังหารตระกูลข้ารู้ว่าข้าอยู่ที่ไหน
襲撃の陰に宗玄がいると。
ท่านว่าโซเกนอยู่เบื้องหลังการสังหารหรือ
刺客が来る前に奴が館を訪ねて、
เขาแวะมาที่บ้านข้าก่อนที่มือสังหารจะมา
あの坊主は石膏なのであろう。
ไอ้สารเลวนั่นเป็นสายสืบของพวกมัน
そうと決まったわけでは。
แต่ก็พิสูจน์ไม่ได้ใช่ไหมใช่แต่ก็ชวนให้ข้าสงสัยอยู่ดี
ああ、だが疑いたくもなるさ。奴は秋の初めに
โซเกนเดินทางมาจากคามิอากาตะ
神谷形から突然やってきたのだ。
เมื่อต้นฤดูใบไม้ร่วง
猛虎の噂が流れ始めた頃。
ตอนที่เราได้ข่าวว่ามองโกวางแผนลุกลามเป็นครั้งแรก
だが足立の所領は
แผนการล้างตระกูลข้ามีความแม่นยำ
そうやすやすとは奪えぬ。
วางแผนอย่างดี
そこで戦に乗じた。
และใช้สงครามอำพรางการทรยศ มาแอบดูเหรอ ว่าแล้วทำไมแปลกๆ
あの坊主抜け抜けと。
พระอยู่ที่ไหนพระนั่นอยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหนเหรอ
どうか空腹なんです。
นี่เหรอ
宗玄め、急いでおる。
まるで巣へ戻る狼。
ตามไอ้จิ้งจอกนี่ไปที่รังของมันกัน
も飲まず食わずで。
เหมือนแบบมันชี้ไปที่ โซเกนอะ
ここからはしゃがめ。
ลงตรงนี้ เราลงตรงนี้ได้
私を利用しましたね。
ท่านส่งข้าไปเพื่อข่มขวัญพระนั่น
恐怖心を煽って尻尾を出させたな。
ข้ารู้อยู่แล้วว่ามันตื่นตระหนกจนพลาดพลั้ง
おかげで住処に向かっておるぞ。
คราวนี้มันจะนำไปหาสหายของมัน
こちらへ、見られぬように。
โอเค เหมือนชี้ไปที่แขนขวาแปลกๆโอเค ตามไป ไปทางไหนท่านหญิง มีเสบียงอยู่ตรงนั้น มาเอาเสบียง ชื่อ
誰にも見られておらん。
ไม่รู้ว่ามีใครเห็นเราหนีมาหรือเปล่าเป็นไง อู้ชิบหาย
隠れて。
見られたか。
いいえ、走り出しました。
行くぞ。
มันต่อไปต่อแล้วไปกันเถิด อีบ้าคิดจะหันก็หัน บ้าเอ้ย ยังไง เข้าไปซ่อนตรงนี้ก่อน เยี่ยม โอเค เป็นไส้ศึกของมองโกปะเนี่ย มีกวาง อุ้ยอุ้ยอุ้ย เกือบเห็นใช่ไหม ตกใจมัวแต่สนจะเก็บของ
なんだ鹿か。
แค่กวางก็กวางไง เออ จะมีใครตามเล่า รีบไปซะ เห็นอะไรแวบๆอยู่บนขอนไม้ นี่ไง ไม่รอดพ้นสายตาไปได้หรอกบอกเลย ดอกไม้ไป ไหนละ
隠れましょう。
เสียงอีกา เออ อะไรเล่า ข้างหน้ามีบ้านนะ ไปทางไหนดีถึงจะปลอดภัย ฮึบ โอเค ได้อยู่มั้งตรงนี้ มีโขดหินอยู่ฝั่งนู้น เราไปตามโขดหินดีกว่า โอเค ไหวแล้วนะ ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้าย น่าจะถึงที่พักแล้ว
あれは古宿。
เรียวกังเกาเ
近づきましょう。
こっちだ。
ข้าไปใกล้อีกสักหน่อยทางนี้ โอเค นั่นไงเห็นแล้ว ท่านหญิงก็ใกล้ไป ทางไหนครับโอเคตรงนี้นะครับ กระทืบมันเลยไหมครับ ไม่ได้ยินนะ ไปที่ด้านซ้าย ทางเข้าเรียวกังด้านซ้ายเหรอ ด้านซ้าย ไปที่ด้านซ้าย หมายถึงอ๋อตรงนู้นโอ้ยชิบหายโอ้ยชิบหาย
まさかお前生きておる。
มาสโกะยังไม่ตายนางพาซามูไรมาด้วย
館で仲間を殺した武士。
มันต้องเป็นคนฆ่าพวกเราที่คฤหาสน์แน่
アホどもめ、
เจ้าพวกโง่ตอนนี้มันรู้แล้วว่าข้ามีส่วนเกี่ยวข้องด้วยเจ้าต้องตามหาพวกมันเบาเสียงหน่อย
わしの肩入れが中で休む。
ข้าจะเข้าไปข้างใน
奴らを殺すまで戻るな。
ถ้าพวกมันยังไม่ตายก็ไม่ต้องกลับมาเชียว
あやつらが一族の敵。
พวกมันฆ่าล้านตระกูลข้า
坊主は生かせ、
ไว้ชีวิตพระ
他は殺す。
นอกนั้นฆ่าให้สิ้น
腕試しと行くぞ。
สำแดงฝีมือให้ข้าดูเอ้า เปิดเลยเหรอ อ๋อท่านหญิงเปิดว่ะ อึ๊บอึ๊บนี่ไง ฮึบโหแดดตระกูลอาดาจิ โหท่านหญิง ท่านหญิง อึ๊บฮึบ ฮึบโอ้โหใจเย็นลูกใจเย็นลูกป๋าเออ เออโอ้ no no อย่า เออเออเออ ไปช่วยท่านหญิงก่อน อืออืออือ อือ ฮึบ ฮึบฮึบฮึบลบ เออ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  มากระบวนท่าโล อือ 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 ฮึบฮึบเออเออเออ อือเออโอ้ย อือโอ้โห โดนแทงอีกกู ชิบหาย อืออือแตกแล้วที เรียบร้อยมา อืออือ อือ ไส้ทะลุ ลบ อืออือ โอ้ย หืม อืมนี่ไง โอ้ยลบลบลบก่อนลบก่อนอย่า อือ อือ ลบ อือเรียบร้อยมา
宗玄は中におる。
โซเกน ข้างบนเหรอ โอ้โหชุดเปื้อนหมดเลย
宗玄、もう逃げられぬぞ。
เพิ่งได้มาใหม่เจ้าหนีไม่พ้นแล้วโซเกน
なぜ足立家を襲った。
เจ้าคือคนที่ทำลายตระกูลอาดาจิ
わしはただの使い走
ข้าเป็นแค่ผู้ส่งสารเท่านั้น
主は
ให้ผู้ใด
それを知って何の役。
รู้ไปท่านก็ไม่พ้นทุกข์หรอก
己に問われる筋合いはないわ。
เจ้าไม่รู้อะไรคือเรื่องความทุกข์
政子殿。
มาสโกะ
私は家族を埋めたのだ。
ข้าต้องฝังศพคนในครอบครัว
一人一人をな、
ทีละคนทีละคน
幾日もかけて。
ใช้เวลาหลายคืนวัน
己など野犬ども
แต่ข้าจะปล่อยเจ้า
餌にしてくれ。
ไว้ให้หมาป่ากัดกินเราต้องจับ
殺してはいけない。主を吐かせねば。
เพื่อสืบว่ามันรับใช้ใคร
世は地獄よ。
โลกเราเปลี่ยนไปแล้ว
強き者が正さねばならん。
ผู้มีวิสัยทัศน์ต้องขึ้นมาเผชิญหน้ากับเรื่องนั้น
邪魔立てするなら
ส่วนผู้ที่ขวางกั้น
殺すまで。
ต้องถูกกำจัด
わらべさえもか。
พวกเขายังเด็กทั้งนั้นเลย
やめよ。
ท่านมาสโกะ อารมณ์ล้วนๆ ก็โทษไม่ได้อะ
どうせ口を詫びはせぬ。
มันไม่คิดจะปริปากอยู่แล้ว
手がかりがいる。
เรายังขาดข้อมูลนะครับ
糸口を探さねば。
ต้องมีสักอย่างที่ใช้ได้อยู่
あなたは外を、
ไปคนด้านนอกกันเถิด
私は中を調べる。
ข้าจะจัดการในนี้เอง
済んだら知らせろ。
เสร็จธุระแล้วก็จงมาพบข้า โทษไม่ได้นะ เพราะว่าแบบ คนที่ถูกทำแบบนี้ก็ต้องอารมณ์อย่างนี้กันทั้งนั้นน่ะ แต่ว่าก็คนที่อยู่เบื้องหลังไม่ใช่ไอ้หมอนี่ไง สำรวจดู
替えの武具、
อาวุธสำรองฮะ
援軍が来るはずだったのか。
พวกมันรอกำลังเสริมอยู่ แสดงว่าจะมีกำลังเสริมมา
飯が尽きて
อาหารของพวกมันหมดแล้ว
長くいたのだな。
คนที่อยู่ที่นี่คงอยู่ที่นี่มาสักระยะ น่าจะรอมานานแล้วใช่ไหม
うん。名前と
ชื่อ
家紋だ。
โซเกน ซาดาโอะ ไม คาจิวระ โอมุระ แล้วก็ตาสัญลักษณ์ รายชื่อผู้สมรู้ร่วมคิด
政子殿に聞くか。
ท่านมาสโกะอาจรู้จัก โอเค ไม่มีอะไรละฮึบขอแอบฟาร์มแป๊บหนึ่งนะครับ ท่านมาสโกะ เฮ้ย ประตูเปิดได้ อย่ามีอะไรโผล่มาจะเอกก็พอ สเปียง โอเค พอละแค่นี้แหละ
何か見つかったか。
พบอะไรบ้างไหม
何者かの名と
รายชื่อกับตาประทับ
家紋が。
ตระกูลหนึ่งขอรับ
確か奴らにもこの家紋が。
ข้าพบตาเดียวกันนี้บนตัวของพวกมัน
初めて見るものだ。
ไม่ใช่ตาที่ข้าคุ้นเคย
どこぞの家が
ตระกูลคู่ปรับที่
乗っ取りを図っているのか。
หมายเข้ายึดครอง
捨ておけません。
เราต้องหยุดพวกมัน
私がな。
ข้าทำแน่
お一人は無謀です。
ท่านทำคนเดียวไม่ได้
もし叔父上がいれば、
หากท่านลุงข้าได้ข่าวเรื่องนี้
このようなこと決してそのままにはいたしません。
ท่านจะไม่หยุดยั้งจนกว่าพวกทรยศจะชดใช้ในสิ่งที่ทำไป
お力を、
ช่วยข้า
しかる後ご一族の仇を。
แล้วเราจะจัดการทุกคนที่ทำร้ายท่าน
いいだろう。
ด้วยกัน
志村殿の救出に向かう折には
ยามท่านต้องการความช่วยเหลือเพื่อช่วยท่าน
私も参ろ
ชิมุระออกมาข้าจะไป
かたじけなきお言葉。
ขอขอบพระคุณท่านหญิง
う。ではさらばだ。
จนกว่าจะถึงตอนนั้นข้ามีงานต้องทำ
やることがあるからな。
เอาละครับสำหรับ part นี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้
いい子だ、影。
สวัสดีครับ